ปารมีจอมรีวิวมื้อนี้ เก็บตกบรรยากาศ เสียงอิสาน ณ ดอนเมือง เป็นงานวันเกิดของบอสแคทอาทิตยาเนาะผู้จัดเสียงอิสาน แล้วก็พี่น้องมาให้การตอบรับด้วยดีเสมอมาครับพี่น้องครับบรรยากาศด้านหน้าเวทีบอกเลยว่าม่วนกรุบและที่สำคัญเปิดให้เบิงฟรีพี่น้องอ่อนซ่อนพลาบุญเพิ่นนี่ คนบักหลัวบักหลาย ไปเบิงบรรยากาศกันเลยจ้า จวบ
คำเอ่ยคนเคยเคียงไกลยามนี้ไกลใจอ้ายเพราะว่าเอามาเป็นคือดินและฟ้าคุณค่าอยู่ห่างกันเมื่อ
ก็เริ่มต้นด้วยการฟ้อนหวานๆคายออกเพิ่นขึ้นแล้วเนาะ ปวด ย่อเยอะย่อย่อนแม่อะฟ้อนเขาแม่ฟ้อนเขาอะตึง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 
แม่เป็นยังไงบ้างวันนี้คอนเสิร์ตแม่นกน้อย
แม่มาเต็มลูกเลยบัวลาย ไม่ใช่ชายแท้ค่ะผู้หญิงมีหน้าอกแล้วก็มีไข่ยืนเดียว
เป็นสมตีเลยทีเดียวถามนิดนึงโสดไหมโสดไหม
โสดไหม โสดแต่ไม่สนิทแต่อยากใกล้ชิดก็ทักหาได้ วันนี้แม่มาในชุดสีชมพูอารามตา บอสแป้งมาในชุดสีทองอารามจิต
เสียงอิสานสวัสดีค่ะ
ดารามาแล้วค่ะ ไม่แม่จับมาเถาได้แค่แล้วแม่เนาะ โอ้ยแฟนคลับแม่ล้นหลามมากเลย
โอ้นกจ้า เสียงร้องมาเจ้าคงสุขใจ
ดาราท่านหนึ่งออกแล้วนะค้ะ
รู หรือเปล่าคอยเหงาเพียงใดนกจ้าเจ้าคงสุขใจ รู้บ้างไหมคอยเหงา เฝ้า กลับเหงาทุกคืนอยากจะชื่นดังลูกนกเหงาจัง คอยขอ
แฟนคลับคุณแม่นกน้อยอุ้ยล้นหลามซะเหลือเกินพี่น้องขา ดาราท่านหนึ่งออกมาแฟนคลับก็แล่นหุ่มถ่ายรูปพี่น้องอ่อนซ่อนกับอีแม่ข่อยนี่
เขาจะไล่ลืมทิม ไม่ลืมทิมสาวอีสานบ้านทงละเด้พี่ชายเอ๋ยพี่บุญจันทร์บ่คง บ่คำบ่มากำละแก้วเฮา พี่จ๋า พี่จ๋าพี่สังกาเป็นเก่าลืมสู่เก่าแฟนเดิมเคยส่งเสริมกันมาพี่ไปจำไปใจแป๋ว ใจแล้วย้อนวันชายแคมบ้าน แก้วบ้านพี่บุญจันทร์โหดสั่ง บอกคิดจะบ้างเอ่ยเอ่ยยันแต่ตกคุมหางยันแต่ห้างทั้งที่บ่ได้แต่งงานและเจ้าผู้แก้มปันวันลูกไส้กำดังใจดำเด เหนื่อยนาย เทละใด นะอายบ่แลเลียวเที่ยวบุญจันทร์คนเดียวเหตุให้นางโดงเลยฝนเอ่ยไอ้ฝนฟ้าสั่งมาตกดีสั่งเหมือนน้ำตาคนหลังสาวจันว่าผิดหวังนั่งเอ็ดหน้าซอยมอย ซอยมอยน้ำตาย่อยอยู่วางโพบ้านน้ำคนลิ้นไหลลงหลัง แล้วฟรี เอ่ย
ทุ่มเทพลังด้วยแรงกายใจเกินร้อย สร้างเดือนและดาวประดับฟ้าให้เลิศลอย ปั้นดินจากดอยให้เป็นดาวมายาวนาน เป็นบันไดให้ไต่ดาวมายาวนานแต่กลับโดนยันเมื่อเขาไปถึงใด ขออยู่ตรงนี้สู้ตรงนี้สู้ต่อไป ตราบที่แรงใจประชาชนยังมากมีจะอยู่ตรงนี้สู้ตรงนี้ตายตรงนี้
เช่นเดียวกันแฟนเพลงสุผู้สุคนทุกท่านคือครอบครัวของเสียงอีสานของแม่นกน้อยอุไรพรขอบพระคุณทุกท่านมากเป็นปลื้มดีใจมากค่ะ
ครับผมโอ้ขอเสียงปรบมือได้ให้กับแม่นกน้อยอุไรพรหน่อยครับ
ปารมีบอกเลยว่า10 10 10ม่วนหลายพี่น้องค่ะ เครื่องเสียงแน่นนะคะร้านหน้าเวทีนี่บอกเลยว่าบ่เต้นแต่เสาหัวพี่น้อง
แม่ หมอลำเลิกแล้วแม่ หมอลำเลิกแล้ว
เขาอยู่ใสเนี่ย
ห่วยอยู่ดอนเมืองนี่นี่
เอาไม่ได้อยู่อันสกลนครบ่ท้า
บอเด
เจ้าก็พาข่อยมาไกลแท
้ มามาหมอลำเลิกแล้ว
้ คณะใดเนี่ย
เสียงอีสาน
เขาล่ำเรื่องไหนเงย
ลำเรื่องใด
เอาเขาสิล่ำกงเกวียนกงบ่า
บอ
ข่อยหยือบ่ท้า
บ่เหนือมือนี่ลำเรื่องเวทีชีวิต
อุ้ยพระเอกออกไป
หมอลำเลิกแล้ว ออกไป
ไม่ใช่นกอยู่ใส่
แม่นกอยู่ใส่ละบัด
บ่เยอะไปไหน
โอ้ย
เดี๋ยว ส่งค่ารถนะจ้า
ได้
ส่งค่ารถเด้อ
อันไหนก็
ส่งค่ารถนางแน่
ว่ามาไก่แห้ง
มาแต่เลยพุ่นน่ะ
อ๋อแม่มาเมืองเลยเหรอเจ้า
ตะกี้ขายลอตเตอรี่อยู่นี่แต่ขายบดีก็ขายดีไปพร้อม
<laughs> อ้าย
จะเปียกชั่วดินลูกเอ
เอ้
ย้
ยเห็นไปทัวร์เนาะ
บอดแป้งมาบอ
ปอดแปงก็มา
บุญหลงมาบอ
บุญหลงก็มา
แม่นกไปเด้
แม่นกอยู่ไหนไม่รู้
ไปแล้วตี
อยู่ในรถอยู่ในรถเขียว
โอเค
เอา
มวนหลายแต่บ่ได้เบิ่งดอกค่ะแต่นอน
เอ้ยเห็นไปทัวร์เนาะหมอลำมวนบ่
มวนเครื่องเสียงก็ดี
<laughs> เป็นยังไงบ้าง
งานฟรีคนหลาย ลองเก็บบัตรเบิ่งตี้ขันมามีสาแล้ว
<laughs> เอ้ยเอาเมียแม่เมียแม่
สวัสดีครับแม่ปารมีครับ
อุ้ยหนูคือใคร
แรงมากเลยแม่
อุ้ย คุ้นคุ้นอยู่คุ้นคุ้นอยู่
ไม่
คุ้นคุ้นอยู่
แม่ลืมหนูไปแล้ว
อุ้ยน้องเกมจีราน้องเกมจีราจีราพร
กีฬากรเถอะแม่
อ๋อก็ว่าอยู่
ทำไมแม่จำหนูไม่ได้อ่ะ
ไม่ตอนแรกแม่คิดว่าน้องชัดชน
อ๋อหนูเหมือนน้องชัดชนเหรอ
คือเอกอะแท้ เอกแหม่แล้วก็ใส่เครื่องใส่หยังแล้วก็โอ้ยแล้วก็เราหงเราเหิงเนาะ มักหลายวันนี้แม่เอามะขามบ้านมาฝากอยู่เด้อ
มาแต่ใส่แม่
แม่เอามาฝากพระเอกบุญลง
เป็นบุญหลง
แห้งด่ากันเมื่อวานนี่
ต่อสู้
อ๋อ โอเคโอเคโอเค แต่ได้ยินข่าวว่าเมื่อวานชุดแตกบ่ลูก
สุดข้าเจ้ามาเลยแตก
เออ
ของมีเบอร์ไซค์
ก็ ให้คุมอาหารเด้อพระเอกเด้อ
ผมอยู่ครับ
โอ้ยลองแต่งตัวให้พระเอกหน่อยก่อน
ได้เห็นแล้วเอาใส่เครื่องขัน
โอ้ยเนาะ ลูกบีมนี่ก็จังเป็นแต่งเยอะแต่งแยะเนาะ
โทรมาทำไม
กล้องล่วงกล้องล่วงกล้องล่วง